มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เลขเด็ดตะเคียนพันปีพี่น้องตรงทะเบียนรถ วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมมีรายงานว่าที่วัดภูตะเภาทองตำบลกุดหมากไฟ อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีนะคะ ซึ่งตรงกับวันหยุดมีนักท่องเที่ยวทั้งสายบุญแล้วก็สายพญานาค โดยเฉพาะบรรดาคอหวยแห่มากราบไหว้ขอพร ขอโชคขอลาภ ขอความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานกับเจ้าปู่หินหยก เจ้าปู่มุจลินนคราช แล้วก็ต่อตะเคียนพันปี สองพี่น้องเจ้าแม่ทองทิพย์ที่เคยให้โชคลาภสมหวังกับผู้เดินทางมาด้วยความเชื่อและความศรัทธามาแล้วมากมายค่ะ โดยนายประวิตรอายุ สี่สิบ ปีนะคะ พร้อมด้วยครอบครัวค่ะ เดินทางมาจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หลังเดินชมความงามรอบบริเวณ วัดภูตะเภาทอง และกราบสักการะ องค์หลวงปู่หินหยกแล้วได้พากันพนมมือตั้งจิตอธิษฐานขอพร จุดธูปมงคลเสียงทายขอโชคขอลาภนะคะ ที่ประดิษฐานอยู่เหนือวังบาดาล โดยนายประวิตรเป็นคนนำกล่าวอธิษฐานแล้วก็จุดธูปมงคลเสียงทายปรากฏได้เลข เจ็ดแปดเจ็ด ค่ะ ทำเอาคอหวยแล้วก็นักท่องเที่ยวไม่รอช้า หยิบโทรศัพท์มือถือถ่ายภาพเก็บไว้นะคะ เพื่อจะนำไปเสี่ยงโชคลาภ จากนั้นนะคะจึงพากันเดินไปสักการะขอโชคขอลาภ ที่จุดที่สองบริเวณหน้าต่อตะเคียนพันสองปีพี่น้องนะคะ เจ้าแม่ตะเคียนทองทิพย์ ปรากฏตัวเลข เก้าสามหก ทำให้นายประวิตรนะคะ คนจุดธูปมงคลถึงกับขนลุกเนื่องจากเลขธูปมงคลตรงกับเลขทะเบียนรถตู้ที่ขับมาจากอำเภอหัวหินก็คือ เก้าศูนย์สามหก จึงนำไปหาซื้อเลขเด็ดลอตเตอรี่เพื่อจะเสี่ยงโชคต่อไปค่ะ หลังทราบข่าวจากสื่อต่างๆ เจ้าปู่มุจลินนคราชนะคะ เจ้าแม่ตะเคียนทองทิพย์ ส่วนใหญ่คนจะมาขอโชคขอลาภ คนที่เดินทางไกลมาก็จะเลื่อมใสศรัทธาจึงตั้งใจมากราบขอพร ซึ่งได้เลขไปเสี่ยงโชคครบตามคำขอ โดยเฉพาะเจ้าปู่มุจลินให้เลข เจ็ดแปดเจ็ด ค่ะ ส่วนเจ้าแม่ตะเคียนสองพี่น้องทองทิพย์ท่านให้ เก้าสามหก ทางนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ